อากาศหนาวเย็ยนแบบนี้หลายคนก็สิคิดห้อนเมนูนี้คือกันเมนูจุ้มดาถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตในช่วงหน้าหนาวเลยนะทุกคนกินแล้วก็คือว่ามีเหือ่อมีแหงแล้วก็มีความอบอุ่นฮะสดน้ำฮ้อนๆเผ็ดๆและเมื่อน,นี้เขาก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดจุ้มจีนกินนากันแซบ่บๆแถบอีนีนก็สิเอาอันเจาจีน่ลงไปขวไปพัดให้มันหอมๆตำกระเทียมหัวบัวแดงมักเพดทลลงไปขวใสน่น้ำถ้าหา,ากผูดใดบมักเพ็ดปานใหฮ่นนะก็สามารถเอามักเพ็ดที่เฮาซื้อสําเร็จหูหัน ตัวที่เย็นมันเป็นเครื่องปรุงของจีนนี่มาคั่วให้มันออกน้ํามันแล้วกระตัากระ,ะเทียมหัวบดแดงค่ะลุงไปคั่วหรือกระไดะสําหรับข้อยนี่ต้องได้เพิ่มหมกพิดเนาะเพราะว่าข้อยว่ามันบูเผิดปันไดฮะนะแล้วก็ะเอาติ่นไก่ที่เัาล้างทาความสะอาดแล้วเคาลุงไปคั่วพัดให้มันเลืองเืงแล้วก็เอาน้ําทอกใส่ปรุงรสด,ด้วยแป้งนัวน้ปาปลาน้ําตาลแล้วก็เกลือเนาะซิมรสตามใจมากเลยทุกคนต้มปะไวประมาณสาวหมสิบนาทีหรือบาต้มจนก,นกั่วติ่นไก่จะเปื่อย และมื้อนี้เขากจะใส่เป็นปลานินเนาะเอามาไว้จุม่มถ้าหากผู้ใดบม่มักป่านินก็สามารถใส่ซีนหมูหรือว่าซีนงอก็ได้เอาปลานินท่านมาซอยเป็นต้นพอดีคําเลยนะทุกคนบ่ต้องซอยต้นบางายเพราะว่าเวลาเฮาเอาไปจุ่มให้มันจะเปื่อยและโบเซบบัดนี้เครื่องจุ่มหอกก็พร้อมแล้วเด้อทุกคนแล้วและมาเด้อมากินน้ากันท้าสบายดีทุกคนมาเด้อมึนี้น้ากินจุม่มน้ากันจุ่มจีนเนาะมีตีนไก่ล้วกะฮอนด็อกแล้วกาอกกน่ะ ป่าเนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปันนิมเนาะ อปาลงกันใส้ซ่อมเอาเลยที่คุณไอไม่ทูกไ้บูปิดนเนาะมันก็ไม่สไตายของเฮา แซ่บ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 ไล่แซ่บไล่จุ่มพันธอนเนาะทุกคนเข้ากับบรรยากาศอะนะยามหนาวเนาะวันนี้ก็ถือว่ายังหนาวหนาวเลยกลับมาก็เอาใครเนาะเอาผักบัวละพาใส่หลายๆมันจังแซ่บทุกุปะนะมีจังบุคาวทุกคนเลยมาเด้อมาเด้อมากินแซ่บๆน้ำกันจุ่มแซ่บๆพี่นะสีสัน สีสันจัดจานโอ้ยโมดะจะเลยเนาะอืมอจะแขนาดเลยมัน กวนีแหงสุดน้ำใจนะค่ะค่ะคัะ Oi! Mm. O hum. hum. ส่ซ่อมเนาะมันก็เลยว่าบทตรักเท่าไส่ไม่ถู่เลยนะทุกคนเนาะไม่ถูกค่อยกับหรือเบิง่งบ่ได้ซื้อมาก็อาอยานะมเนาะ